มาตัวอืม
อืมโอ้นะ
พี่น้องดู นี่อ่ะพี่หมีสวัสดีสวัสดีสวัสดีกล้องหน่อย
ดีค่ะเออเมื่อไหร่จะมาเชียงรายอ่าโทรมาแล้วค่ะ
สั่นสั่นมือสั่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครัวลุงเด่น Family
จ้า
จัดหนักจัดเต็มถึงเวลาเย็นแล้วนะ
จ้า
เชียงรายเหมือนฝนจะตกวันนี้อลังการงานสร้างยิ่งกว่าเดิมกว่าทุกๆครั้ง
โอ้ยาวแถยาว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 ว่าแม่นหางอีแขฮะนี่
ป้าโถ เอ๊ะหาอีกแคนี่นะป้าถ่ายรูปให้หน่อยสักท่าหนึ่งนี่ครับพี่น้องดูป้าโถอืมถึงเวลาเย็นแล้วนะ คือร้านไอริสแม่มันเนาะโทรหาแม่มันแม่มันบอกแม่มันโทรหาผมมาก่อนเมื่อวานนี้ลุงเด่นแม่มันโทรหานาเล่โทรหาลุงเด่นไม่รับสายผมผมติดงานอยู่มั้งแล้วก็โทรหานาเล่นาเล่ก็เลยโทรหาผมอีกทีหนึ่งนะนาเล่ไม่ได้นาเล่สวัสดีครับ
ค่ะ อ่
ครับผม
สวัสดีครับนาเล่
า
หวัสดีหวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยยายทันด้วยนะคะ
แม่ จ้า แม่มัน
โอ้เล่นสุดใหญ่อีกแล้วมื้อนี้
ชุดใหญ่แม่มันโทรมาบอกลุงเด่นดีกับพริกลาบหมดลูกค้าจะเอาไปต่างจังหวัดหกถุงรีบมาส่งด่วน
โอ้โห ว้าว
ก็เลยก็เลยสั่งแม่มันว่าแม่มันนี่เอาใครดูก่อนนาเล่เนี่ย
ระดับ ระดับ พรีเมียมอีกแล้ว ระดับเกรดเอ
อืม
หนึ่ง
พรีเมียม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอใกล้ๆนาเล่นะ
สองอ่าอ่าอ่าหนึ่ง
โอ้โทษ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 
พี่น้องดู
สอง
โอ้
อันนี้อภินันทนาการจากพี่หมี
โอ้คนสารพีเชียงใหม่
พี่หมี เออพี่หมีจะพี่หมีจะมาเที่ยวเชียงราย
อ๋อ
ก็เลยบอกก่อนก่อนจะมาเที่ยวเชียงใหม่เชียงราย
เอาเมนู เอาเมนูมานี่ให้มัน
กินเล่นๆไปก่อน พี่หมีบอกกินเล่นๆยังไม่ต้องกินหนักกินเล่นๆเฉยๆ
โอ้โห มันมันสิบ่ได้ขันมาแท้สิบ่ได้สนเข้ามาความอยู่เลย
โอ้ แกบอกว่าจูงจูงจมูกเข้าสวนเลย
โอ้โห
พี่หมีพี่หมีเออพี่หมีพี่หมีอ่ะแล้วก็แม่มันก็จัดหนักให้เราเกินเนาะนั่นเลยเนาะดูนี่
อ่าโถ เมนู
อืมพวงหนึ่งเลย
โอเคเดี๋ยว
แถมดีวัวแท้ดีวัวอีกลูกหนึ่ง
พี่ โรงเรียน
อืม
อืม
รุ่นหนึ่งมาพ่อนั่งให้รุ่นสองอีก
อืมอืมแจ็คสีสู้บันไดแล้ว
นี่
คักคักคัก
เอา
ดูนี่ดูนี่
คักคักคัก
ดูนี่คันเทคันเทสองอันนั่นเลย
มือเหมือนนี่สนุกหยอสนุกพันขนาดโรงเรียนบ่นี่
เออ เอออันนี้ผ้าขี้ริ้ว
อืม
สามสิบสามพันหรือสองอัน
เว้าแล้วไอ้ไอ้ไอ้
นั่นเองปวดกลาง
ปวดกรามปวดกราม
ไอ้น้ำย่อยนั่นนี่ว่าว่ากระตุกไอ้ต้อมไอ้น้ำย่อยอีกเลย
ยังไม่จบคลิปนี้ยังไม่จบ
ใส่ยอ
ไก่บ้านอีกสองตัว โอ้โห อยู่กันสามคนนะสี่คนนะ กินกันให้หมดนะพี่น้อง
มาแม่ดะนางเอกนางเอกสาวสวยมาเบิ
โอ้นี่
นางเอกอยู่ไหนนางเอกอยู่ไหน
ง
อ่า
นางเอกเชิญแน่นางเอกเอา
อืม
มาแน่จักหน่อยแน่
สวัสดีค่ะ
อืม
มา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 
เดี๋ยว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 ให้พวงมาลัยน้องอ้อยก่อนนะ
อ่า
น้องอ้อยเอาขอบคุณนะคะ
มันทำไมไม่มีใบอ่ะ มันต้องมีใบนะลุงเด่น
คักคักคัก
ใช่ เอ้
อลังการงานสร้างไหมนะโอ้โห
ย
ดูแล้ว
จัดเต็ม
ค่ะ
คักคักวันนี้
แล้วกินอะไรเนี่ยงานอะไรเนี่ย
ฮะ
กินทำไมมันเป็นอะไรถึงกินกันวันนี้เยอะขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้ไม่บอกหน่อยเหรอ
อ่า
คือคืนเนาะ
มันต้อง
พอ
คือคืนคือ
มีพิเศษนะ
นะไม่มี
คืน
มันจะมีมันมันมีพิเศษอยู่
พิเศษเหรอ มันไม่มีพิเศษเลยเหรอ
อ่า
มันอะไรเนี่ย
อ่าท่านจะเฉลยบ่
ว่าท่านได้
ยังเลยไม่มีใครรู้เลยอ่ะ
อ้า ว
เนี่ยเอ้า
โอ
พิเศษขนาดนี้อ่ะ
้
อ่าอุ้ย
birthday
อาจับน้ำเด้อ
จะร้อนจะร้อนจะร้อน
เออเอา
อ่า
ดีจะแต่งเอาน้องอ้อยมายืนหน่อยน้องอ้อยนั่นเลยยืนยืนด้วยกันหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยอืม
อ่า
อืม
เป็นไง โอ้ยนี่แหละหน้าปกเราเออ
โอ้ ทำลายไหล
เอ้ยเนาะ
น้ำลายใหญ่
ใหญ่ใหญ่ย้อยเยิ้มเย้ย
ให้นาเล่ทำน้ำจิ้มผมจะพูดสับไก่ให้วันนี้
สีสดขนาด
ความถนัดสับไก่
โอ้โห สองเมนูเลยเนาะลุงเมนู
ผมจะสับต้มไก่แน่
มา
พี่อ้อยรู้
น้ำลายเลย
พี่อ้อยรู้ไหมเนี่ยเขามางานอะไรกันเนี่ย แจกอั่งเปาหรือว่าอะไรเนี่ย
ก็ไม่รู้เห็นน้อง อ๋อ
อ่างเปา
อังเปาบอก
โอ้
ตุ๊จีน
อืมโอเค
ย
ไหนไหนซองแดงอยู่ไหน
ตุ๊จีนอาม่า
อืมเอามาเอามาเอามา
ตุ๊จีนอาม่า
ตุ๊จีนนะ
หาซองแดงเดี๋ยวหาซองแดงอยู่เน็บอยู่ทางไหนเนาะตอนนี้
มาตามเสียงมาตามเสียง
ตุ๊จีนอาม่า
วันนี้อาม่าจะแจกอั่งเปา
มีวันวันพิเศษป่ะนี่มื้อนี้
มามา
วันนี้อาม่าจะแจกอ่างเปาแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง รู้สึกว่าจะ
ซินเจียยุอี
โอ้โห รู้สึกว่าจะหิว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 
ใช้นี่ต้องใช้มีนี่ต้องใช้
ซินเจียยุอีเป็นนี่ต้องใช้นะเออมามา
อืมนะ
ขอบคุณทางสารพี่เด้อพี่หมีเอ้ย
อืม
จังไดก็ได้ หาเนี่ยแซ่บๆมาให้
มีจะมาเที่ยวก็เลยบอกเอ้ยกินออเดิร์ฟออเดิร์ฟกันไปหน่อย
เอาไปก้อนมาสั่นว่าก้อนจะมาหอดมาสั่นว่าอ่า
ไม่แอบบอกเลยเหรอวันนี้เป็นวันอะไรเนี่ย
คิดฮอดเจ้าของอันนี้เนาะ
นะ
เออ
คิดฮอดเพิ่นแหม
ของสิ้นดิ
อืม
เออเอาแบบลูกเต๋านำ
สิ้นงามๆจั่งซี้
อืม
มื้อนี้
โอ้หอมน้ำจิ้มโค้มเลยน้อยใส่ดี
เบิ่งตับนาเลเดินชวบ
อืมเชียงรายอากาศกำลังดีนะ
เจือด
ฝนกำลังจะตกนะครับ
เจือด
เชียงรายก็เลยแบบ
เจือด
แดดกำลังดี
เล็กๆไม่เนาะลุงเด่น
อืม
อืม
ครับเล็กๆไม่นะเลย
อืม
อาแซ่บๆ
ไปน้ำอื่นน้ำไล่ไปน้ำมาเนี่ย
มือกับสั้นสั้นให้น้ำจิ้มกับบ่แล้วจักเทีย
ไม่มีใครบอกเหรอวันนี้วันเกิดอาม่านะ
อะไรนะคะ
หืม
วันเกิดอาม่า
อ๋อ
อาม่า อาม่าจะแจกอ่างเปา
วันนี้อาม่าจะแจกอั่งเปา
เออรอดูนะ
สาวอยู่หน้าบ่
เดี๋ยวสักสองทุ่มเขาจะเปลี่ยนชุดทันทีเลย
อาม่า อาม่ามาเลี้ยว
มาแล้วชิแจกกันมาได้
เอามาฮู้ฮู้เจ้าของรู้ว่ามื้อนี้เป็นมื้อหยังของเจ้าของฮู้จักบ่
บ่คือบ่บ่คือดอกเฉยๆ
เฉยๆอยู่เออ
อืมเฉยๆอยู่ติ
เออ
รู้สึกว่าคนทำงานนี่จะตื่นเต้นกว่าเจ้าของอีก
วันก่อนพี่หมีโทรมาวันก่อนพี่หมีโทรมาบอกเอ้ย นี่เหรอก็อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้พี่หมีบอกอาม่าอาม่า
โทรหาป๋าหน่อยนะวันเนี้ยให้ป๋าแฮปแฮปด้วย
อันนี้
อ๋อปาเกตนะ
สำหรับสาวเต๋า
เออเซียวให้เซียว
ให้เซียวให้เซียว
ให้เซียวอวยพรเซียว
เออเดี๋ยวโทรเดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวจะมีการโทรวิดีโอคอลด้วยวันนี้เดี๋ยวก่อนใจเย็นเออ
ว้าว
อยู่ดีสบายปะเนาะ
เออ โทรไปแก่ไม่อีกทีแล้วนะป๋าปาเคน
ไหนเบิ่งนะป้าโทเปิดใหญ่ๆเลยพุ่นน่ะ
อืมสไลด์
อืม
อุ้ยมันไม่เดือดมันไม่เดือด
สไลด์มันจังเข้าน้ำเข้าเนื้อน้ำแบบลูกเต๋าผ่านไปแล้ว
สุดยอดพี่น้อง
น้ำจิ้มกับตะแซ่บตะแซ่
อ
หอมขนาด
บพุ่นน่ะ
ืม
ครอบครัว
เรืออัน
อ่าโดนน้ำจิ้ม้
อายเอ ยอาย
อ่ะเอ้ยอ่ะ
เอินอายเลยว่ะ
ไอ้ได
อายเอ้ยอายท่านผู้ชมอ่ะนะ
นึกว่าไอ้นึกว่าไอ้
กินนาเรียนะพุ่นน่ะ
ตัวตัว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
โอเค
คะ
เดี๋ยวคืนนี้ผมจะ อ่อ
ปัด
โทรวิดีโอคอลหาลาวะเอิ้นนาเลดอะละ
ละ
ครับผม
เขาเล่นแอนเล่นมาให้ว่าก้อนเนี่ย
ผู้ใดเอาแอลเลียนมาให้
อ๋อนาเลครับนาเลมาให้บักลามาให้ บักลาบักลาไม่ไงเออเรา
ให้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 
หัวดีใจ
อารมณ์ดี อารมณ์ดี เป็นร่มมันจอยเนาะมื้อนี้ผู้เฒ่าก็ร่มดีมื้อนี้เป็นอะไรเป็นมินิหมายอันดีหมู่หยังบ่ได้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเนี่ยมื้อนี้
อืม ครับ อืม
เออ
อ่า เดี๋ยวให้ลุงเดนกับตาเล่อันนี้เตรียมของกันเนาะ
คนแนว แนวกินก็แนวกินดีๆ
จ้าจ้าจ้าเตรียม
นะ
แนวกินก็แนวกิน
ของแป๊บนึง
อ่าได้แล้วนะเลยอ้าว
ดีๆเวทีเหรอ
กินเลย
เออ
ว่าแล้วยายท่านก็อยากไปให้มันถึงไว้เด้สองปีอยากให้มัน
อื ม เดี๋ยวๆเตรียม
ในมีเงินเดือนเนาะ
ถ้าจะได้มีเงินเดือนน้ำเขานะ
เฮ้ย
ยายทันอะอยากได้แต่ว่าพี่เคนอะไม่อยากได้
อืมเออใส่น้ำ
ไม่ยอมรับตัวตนตัวเองเหรอ
ยายทันเนี่ยอยากได้อยู่เงินเดือนอ่ะหกหกร้อยนะ แต่ว่าพี่เคนบอกโอ้โหได้เงินเดือนเท่านี้แย่เลยนะ
พี่เคนนี่จ้างไปจักสามสิบล้าน จ้างไปสิบหกอีกครั้งนี่พี่เคนคงจะจ้างแล้วเนาะ
เออจ้างเลยบอกอืมแกคงไม่ไปกล้าไปรับเนาะพี่เคนเนาะแบบอบตเขามาเรียกนะลุงลุงอะไรนะอะไรนะ
อ่า
ลุงเคนลุงเคน
ไอชื่อชื่อจริงแกไอ
อื
เอาก็จะเอาเอาลุงเคนนี่
มจะเบิ่งอะไร
เออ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 เดี๋ยวนะลืมชื่อ
แหละ
ลืมชื่อจริง
อ่า
ไม่มามารับเงินเดือนด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่นะที่สวนตรงนั้นนะขอเทสขอ
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ตุตุ
เอาลุงเด่น
ขอเทสคำแรกก่อน
ตุตุ ไหนเบิ่งดู
อืมอือ
อ่าลุงเด่นทุบอันตะไคร้ให้แม่ก่อน
อันนี้แค่เทสน้ำจิ้มถ้าเทสน้ำจิ้มคือ
ครับ
เออทุบ
เราจะทุบตะไคร้แล้วสิ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเขาโชว์นิดหน่อยนะ
เออทุบตะไคร้ปุ๊บปุ๊บ
อืมน้องแล้วก็นี่คือไก่ต้มเราสองตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะทุบตะไคร้ให้ยายทานก่อน
อืมผมหวานมาก
หืม
ห่วย
บะเสื้อบะเสื้อจะขึ้นอะไรบ้านนะบะเสื้อบะเสื้อ
ปลาเสียปลาเสีย
เอาแม่ยายอ้อยเอาแม่
เสื้อแค่นี้ยังยัง
อะไรเด้อ
ทุบเลยเดี๋ยวเหรอยาย
โอ้พักละ
อ่าทุบเรียงเดียวนะปาด
เอาคนนะ
อืม
อือ
ปาดมังหัวมันเออนั่นแหละ
อ่ะซีบังเด้อให้ซีน้ำจิ้มนะครับพี่น้องค่ะสวยพอ
อืม
เด้อพี่น้อง
ได้
อืม
จุน้ำลายไหล
พบเนื้อนวล
สงสัยสิบ่นั่นบ่
ขันว่านี่ละ
อืม
บ่นงดอกเด้บ่นงคือของลุงเด่นอัน
สำหรับคนเนี่ยมันจะขาดพริกเท่านั้นแหละสำหรับเป็นอะไรเอา
เฮ้ย
นั่นเด้
พริกถ้ามีพริกเม็ด
นะ บอ
สงสัย
มือ
มือนี้
บ่นง
นั่นแซ่บมือนั่นแซ่บ
บ่นงมือนี้บ่นง
มื้อนี้
มือนั่นแซ่บ
แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ
มือนั่นแซ่บ
อืมใส่พริกเม็ดเอาพริกเม็ดมา
ครับ อืม
พริกเม็ดพริกเม็ดหน่อย
คำดูมือเด้
อ่าต้องมานั่นโอ้หมอหมอ
เบรกไว้อยู่นั่นบ่ยายอ้อย
เบรกไว้อยู่เบรกไว้อยู่
ในเบิ่งนาเลสิห่อเมียง
อ้าวนั่นเลย
เดี๋ยว
นาเลสิกินเมียงละ
อ่า
แค่เริ่มต้นเด้อแค่เริ่มต้นนะพี่น้องเอ้ยนี่เมนู
อันนี้ออเดิร์ฟเนาะ
กองหน้า
อืม
ป้าเถอะ อืม
ห่อเมียงห่อเมียง
อู้ใส่พริกลูกโดดไปเม็ดหนึ่งน้ำลายผมไหลแล้ว
เพราะว่าเอ็นนาเรมันต้องจัดจาน
อาด
อืมอืม
หาลุงเด่นจัดจัด
เอา
ทำไมคนถ่ายคลิปต้องทำหน้าอย่างนั้นอ่ะ
จัด
จะอยากกินหรือว่าไม่อยากกิน
ละลำลำไล่แตกน้ำเลยเด้อนั่นน่ะ มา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 
ป่าโถปกติผมบอกเลยไปซื้อเนื้อกิโลเขาจะให้ตับประมาณนี้แหละ <laughs> เชื่อป่ะบ้านเราไปซื้อไปซื้อเนื้อกิโลนะเขาจะให้ตับใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะ
อืม
บอกตรง อันนี้นั่นเลยโอ้โหฝานทั้งลูกเต๋าทั้งเออ
เฮียหมีเอ้ยมากินจุตับน้ำลุงเด่นเด้อเนี่ย
มาเด้อมาเด้อพี่หมีเด้ออืม
เอ้ ยพูดน่ะ
เดี๋ยวที่ได้พี่หมีมา พี่หมีจะมาสู่บ่อปลากันนั่นเลยเดี๋ยวรอดูครับ
อืม
อืม ต้องมาสไลเดอร์นะพี่หมีนะมารอบนี้นะพูดน้ำลายเดี๋ยวอาปากมาได้น้ำลายไหลด้วย
อืม
อืมพูดไว้น้ำลายจะออกปาก
กลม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 มาเลย
หวาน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 
อืม
อ
อื
ื
ม
ม
ผม
เอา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 
หวาน
แซ่บเนาะ
อืม
ยายท่านหรือเปล่าบอก
จังหวะยายสั้นสิก็บอก
แซ่บเด้
นะ
บ่เสียเด้เด้คือกันเด้นี่นี่นี่
อืม
อืม
อร่อยอร่อย
นี่นี่
บ่ต้องบ่ต้องไปแค่เสียบปากว่าไม่เท่า
นี่ละผ่าผ่าที่ยายท่าน
อืมนั่น
อืม
หาในอำเภออีกแล้วบ่
สอบ
มันเปิ้นหน่อยว่าเปิ้นหน่อยบ่
เอายาย เอาเดี๋ยวเอาน้ำองุ่นให้ยายก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เผื่อคืนนี้อาม่าจะแจกอ่างเปา
เดี๋ยวลูกเตาลูกเตา
ใส่นี่ตามกฎหมายแมันบ่
แต่ว่าที่เอ่อแต่ว่าที่เอ็นแจกอังเปานี่ต้องเอามาหลายๆเอามาหลายๆเอามาอีก
ใกล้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 อืมอื
โอ้ยถ้า
มน้ำ
งานนี้
กินอะ
องุ่น
งานนี้บ่ต้องออมบ่ต้องออมมาเถอะ
องุ่นแบบคืองามแต่
อืม
ถ้ากินแล้วองุ่นงามงาม
คันแท้อ๋อกี่ตัวคันแท้ไงเนาะขั้นเมือง
บุ้มเป็นไงกินบ่
ขั้นปลายอยู่แล้ว
ขั้นเมืองขั้นไป
กินจุบ่
นางยิ้มปุยๆแม่นนะ
เอ๊ะ อืม
อืม
กินมันครบส่วน
หวาน
อืมหวานแท้นะ
หวานขม
มันสดนะ
สุดยอด
สดอีหลีสดวัน
คนนี้สุดยอดเลยน้องอ้อยแหมน้องอ้อยฝีมือไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่
มันนี่ยายอ้อยจัดเต็ม
จริงสิ่งแวดล้อมภาพเป็น
อืมน้ำจิ้มสุดยอด
แบบอืม
คือเพี้ยหัวดี ดีแต่แต่
นั่นค่ะ
อืม
อืมดีแต่แท้เพี้ยหัว
แกนบักใหญ่
เดี๋ยวมันเข้มข้นเนาะ
ดี เพี้ยคือ
นั่นค่ะ
อืม
กินไปรู้กินไปคำแรกรู้สึกเลยว่าอยู่ในกองอ่ะ อยู่ในท้องวัวเลยแหละคือได้กลิ่นของขี้เพี้ยแบบ
โอ้อยู่ในกล่อง
กอง พูดจนให้เห็นได้เห็นภาพไง
แซ่บแซ่บ อืม
บ่โอคือว่านั่นหรอกเนาะ
อืมคงไม่โอนะ วันนี้ไม่พี่โอนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอาเลยนะพี่โอนะลุงเด่นนะ
ต้องหอต้องหอต้องหอ
ลุงเรียนกลับไกลมากี่ขั้นครับนี่ขอเต้นนิดหน่อยเด้อว่านี่เป็นของจริงนะนะ
อันนี้เออนี่นะมันจังงั้นนะ
พูดนะพูดนะ
อืม
อืม
มันแซ่บ
กินแล้วหยุดมาได้เลยเนาะ
โอ้
แป๊บแป๊บเดียวจะหมดจานแล้วเนี่ย
อะไร
เบรกเอาน้ำซ่าบ่
ซูชิ
เริ่มเริ่ม
เออ
ซูชิซูชิ
นาเล่มุ่มมากไม่น้อยว่านาเล่ไม่ได้กินข้าวสวยตาม
อืมโทรบอกโทรบอกนั่นเลยนะ
ลุงเด่น
อืม
เนี่ย
ถ้านั่นเลยกินข้าวก่อนนั่นเลยจะกินข้าวบ่ายสามเดี๋ยวนั่นเลยจะจะอิ่มก่อนบอกนั่นเลยไม่ต้องกินข้าวเที่ยงนะ
คุณ ข้ามของนาเลเป็นตาแซ่บ
อืม
ครบรถครบรถ
ดูดู
ซูชิซูชิ
เกิดจังสี่แล้วเนาะมันจังเลย
โอ้ยเนื้อหวาน นุ่มมากครับ เวลาไปซื้อ
นาเลกินได้
ให้สั่งตัวสันนอกนะ
อือ
อืม
โอ้โหย
อุ้ยหัวหอม หัวหอม
เอาเอานะเอานะ
อืมแซ่บอืมหัวหอม
อืมแต่มันดีกับปานหางจระเข้ได้แม่ม่านก็จัดให้ได้คักได้แน่อุบาท
ว่ามันสันสันหางจระเข้บุละติแต่หยุดบ่ได้อีหลีแล้วค่ะเนาะ
โอ้
อืมสุดยอดเลย
คำหนึ่งคำหนึ่งกันนะ
สิเฮ็ดอีหยังแหน่นี่สิลาบกับหยังเฮ็ด
โซกเล็กโซกเล็ก
มื้อนี้มันต้องขอบคุณนั่นเจ้าของอันนี่
สิเฮ็ดซุกเล็กบ่
แม่นอยู่ค่ะเนาะ
เด้เนาะ
สปอนเซอร์สปอนเซอร์
อือ สปอนเซอร์เด้
อืม
สปอนเซอร์
นี่เนาะ
ได้กินแบบแซ่บ
เนี่ย
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ
นั่นแหละ
ให้เจ้าภาพพูด
อะ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีพุ่นแล้วแม่นบ่แซ่บอีหลีพุ่นแล้วติพี่มิวพาว่า
แซ่บอีหลีพี่หมีมื้อนี้ แซ่บอีหลีพุ่นแล้ว คือฮอดแหมอยากให้มันจุน้ำกันก็สิแซ่บเว้ย
เดี๋ยวที่หน้ามาที่หน้ามา
อืม
คือจังสิม่วนกรุบเนาะบาดนี้
อืมอาทิตย์หน้าก็สิมาบ่
ครับ
อืม
เดี๋ยวพาไปสู่บ่อปลาก่อน
มื้อนี้ อ่ามื้อนี้จัดเนื้อไปก่อน
อืม
อืมนู่นแซ่บๆพี่น้อง
มัน เป็นเมนูกองหน้า อันนี้เขาว่าว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเงียงหัวฟัง
ครับ
เอาซื้อได้เพิ่นได้ปอกแรกมาเลยเนาะโรงเรียน
จังว่า
บ่มีเจตนาที่ว่าต้องนั่นเนาะ
อืมอร่อย
เดี๋ยวปฏิเสธบ่ได้ถ้าพี่หมีได้ยินหรอกอืม
ครับ เอาเหอะเอาเหอะเดี๋ยวรอดูนะครับ
อืม
เดี๋ยวกินสักพักหนึ่งผมจะวิดีโอคอลในช่องผม โทรหาปลาเคน
ค่ะ
อืม กินกันไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวรอกิน
จ้า
อือหือ
ต้มไก่ ยังไม่ยังไม่ได้เหลือน้อยๆพี่น้อง
พันพันพัน
อันนี้เป็นซื้อเนื้อสันในครับ
ไงเนาะงามให้
สันนอก
โอ้งาม
เออ
โอ้
คัก
เดี๋ยวท่านมาก้อยบักหน้าบ่เดี๋ยวพักให้
โหกว่าจะไปซื้อได้อย่างนี้
ฮะ
กว่าจะไปซื้อได้
ก้อยบ่เออ
เออเดี๋ยวก้อยบัก
อย่างนี้ก็
ก้อย
หน้าเดี๋ยวอืม
มาดูก็มาดูใกล้กว่าจะไปซื้อได้อย่างนี้มันไม่ได้หา
ก้อยบักนาวก็สิแซ่บเด้
ครับเอาจัดให้จัดให้
หาง่ายๆนะแล้วก็นุ่มคนฟันไม่ดี
อืม
ก้อย
ก็กินได้ไม่เหนียว สุดยอดครับ
ค่ะ เสียงดังแล้ว เสียงดังจักหน้อยมันหันเก็บเงียบแล้วนะเนาะ
อ๋อ ยายมียายท่านว่าต้องการแบบก้อยบักนาวว่าซั่นว่า
อ๋อ
ก้อยสิ้นบักนาว
ย่าอยากกินก้อยบักนาว
อืม เดี๋ยวกินสดยายท่าน แต่ว่านาเล่นี่ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันหลายครับ มันต้องใส่ตัวนี้นะนาเล่นี่ต้องเน้นไอ้เอาเน้นนาเล่เน้นคอลลาเจนจากไอ้ตัวนี้
พริก
คอลลาเจนสดๆเลย
อืมเออสด
อันนี้ตามใจอาม่าตามใจอาม่าอาม่าอยากกินก้อย
ว่าแต่ก็จะแซ่บนะก้อย
เพราะว่าโอ้โหวัตถุดิบเฮาเยอะแยะครับมื้อนี้
มาเด้อมาเด้อแหนมครับแหนมแหนมวัวก็มีเด้อ
ทางคะแนนจะบาท
ไม่ใช่เทศแหนม
อันนั้นก้อย อันนี้แหนมอันนี้
เนี่ยนี่แหนม
อ่าจับไป
โอ้ยใครอยากกินหยังจัดไปมื้อนี้
จุกับมีแล้วโอ้ ย
อยากกินอะไร อยากสะใจให้มันกินแบบสะใจ
จ้า
นะ
ยายอ้อยกาจุไปเลย
โอ้มาคู่กันเลย
ยายอ้อยใส่จุจุ
อืมพักเบรกพักเบรก
อันนี้เขาก็
เดี๋ยวสิบได้ซิมก้อย
มันบ่ต้องรีบเรียนเขาก็ไปเรื่อยๆ
อืม
เฮ็ดเป็นน้ำกินไปแน่
อืม
อืม
ไป
ตบหน้า
อืม
เรื่อย
ตบหลังกันเออ
แซ่บหวาน เนื้อหวานดีมากอุ้ยเนื้อเด้งดีขนาดนั้นทำแหนมนี่สุดยอดเลยครับเนี่ยที่ทำแหนมห่อใหญ่ห่อเดียวนั่นแหละ
ๆดังกันมากเนาะเดี๋ยว
ม่วนหูเนาะ
มันเอาเอาบุญเอาบุญเลย
เอ้ยเอาบุญเอาบุญ
มันมีงานบุญเอาบุญ
เข้าไป
อากาศอากาศก็เป็นใจได้เนาะอากาศเย็นเย็นร่มเย็นเย็น
บรรยากาศ แค่ฟังเออ
อ้ายเดี๋ยวพักแก้ววองแล้วบ่อยู่หั่น
ฟังเสียงเสียงกับ
ยักลาบโอ้ต้มไก่แม่พี่น้องเอ้ยมากินน้ำยายท่านในเด้อมื้อนี้ <laughs> สองตัวติลุงเด่น
สองตัวเลยยาย
สองตัวโอ้สองตัวใหญ่เด้อนี่มันนะ
สองตัวเลยครับ ต้มสดน้ำพะนอนเปรี้ยวๆเผ็ด
เอาใส่นี่ละ ธรรมชาตินี่ละอะ
ๆอืม
เปิดไฟก่อนนะอึ๊บอู้เอ้ยจังซี่แน่
อุ้ยเนาะมาเด้อผู้ใดก็ได้
สดน้ำพะนอน
อืม
มากินต้มไก่หม้อใหญ่ๆน้ำยายท่านน้ำลุงเด่น
ทั้งต้มไก่ทั้งลาบซีนมื้อนี้
สดโกโก้เลยล่ะ
สดโกโก้สุ่มๆต้มแบบบ้านๆเฮา
วันนี้มาใหม่กระทะกระทะ
อ่าใส่ใส่เนื้อได้แล้วค่ะเดือดแล้ว
เฮ้ยเอาเอาเอาแบ่งครึ่งไหมเอาเอารอบไหมเดี๋ยวมันจะเย็นไปไหมให้ให้เราเรียกฝาครึ่งหนึ่งไหม
สงสัยสิเป็นสิ้นสุดท้าย
อ่า
อ่า
ที่ยายทันเอฟเด้นี่
แม่นมาพูดแล้ว
เนี่ย สงสัยสิเป็นสิ้นสุดท้ายล่ะเพราะว่า
อีกอีกไม่เกินสองวันครับเดี๋ยวตีหนึ่งตื่นตื่นแล้วตีสามตื่นมาแล้วเคลียร์เคลียร์
อ้าวที่สุด
อืม
เอาละ โอ้อย่างนี้นะเนี่ยพอดีพอดีกระทะเลยครับนี่
อ่า
อืมน่ากินอยู่ได้ล่ะ
อื มต้องเดี๋ยวเราดูว่ามันจะติดกระทะไหม
ค่ะ
นะ
มามา
หนึ่งพันบาทพี่น้องไม่ธรรมดานะเนี่ยแบ่งกันทำนะครับจะทันก้อยส้มนาเล่ก็จะซกเล็ก
รอ
ตกเล็ก
ลุงเด่นวันนี้พี่น้องมาดูนี่
น้องเด่นสเต็ก
มาดูดูมาดู
ลองทางไหมลอดทางไหม
มาดูเนื้อมาดูเนื้อนี่กระทะใหม่กระทะยายทันจับไม่ได้ครับกระทะยายทันนี่ห้ามจับขอบนะครับ ร้อนโอ้โห
ว้าว
โอ้
โอ
โห้
น่ากินมากเลยจ้า
อะไรอยู่เด้อกระทะเนาะนี่
อ
เรามาดูนาเล่อ่าซกซกเล็กจะทันก้อยมะนาว
ืม
วันนี้
ก้อยมันน่ะก้อย
เอ้าก็แยะบักนาวยัง
ก้อยบ่มีเลือดเลยจ้ะบ่มีมีบักนาว
ก้อยใส่มะนาวนะเรียนเอ่อยายทันเนาะ
จ้ะ
วันนี้จัดเต็มนะครับหมดเลยนะ
พี่ พี่จะได้ออร่าทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งออร่าเนี่ย
อ๋อเพิ่นนั่นเพิ่มคอลลาเจน
คน คอลลาเจนเยอะนะ
นี่น้องไฟดูหมดแล้วนะเหลือแค่นี้เองครับ
จ้า โอ้หางใหญ่ๆนั่น
เออเหลือแค่นี้แหละแต่ยังไม่เหลือนะ เดี๋ยวจะย่างต่อก็หมด
สายเสือมาก
มันมีมันมีก้อนให้น้องฝ้ายดูหน่อย
ขอเกลือหน่อย
นะ
ขอดูก้อนหน่อย ก้อนจิ้นส้มหน่อย
อ๋อแหนมเสร็จแล้วครับ นี่แหนมวัวโรงเรียน
อื
อันนี้ไปกินกับข้าวเป็นไง
ม นี่นี่กินตอนเที่ยงเที่ยงนี่
กินกับพริกนะใส่เกลือใส่ผงนัว
สุดยอดเลยนี่
ได้หลายเมนูตัวนี้
คนให้เข้ากันนะครับ ได้หลายเมนู นี่แหนมวัวลุงเด่น
อืม ค่ะ
นะครับรักรักมากก็อันนี้ รักน้อย ก็ไม่ใช่พูดเล่น
เพิ่งนาเลจะเอาคอลลาเจนออกมาละ
มันมัน เห็นมันมีสองอัน
ค่ะ
อู้
อืม
อู้
เอาลูกเด่นลองเอาตีไปหน่อย
อู้พี่น้องเลยนี่นะซกเลยครับ
ต้องจังสี่เลย
ยายอยากไป
อืม
หาทัวสิไปหาถุงมือ
อืม
หาถุงมือไปช่วย
เสียงเชียงลุงฝนตก แรงมากครับ ก็ได้บรรยากาศของของฝนนี่แหละ จะได้กินข้าวแซ่บนะยายทันกับนาเล่ก็กำลังแข่งกันครับพี่น้องโอ้โหนี่ของยายทันโอ้นี่อันนี้เขาเรียกว่าก้อยส้ม
ก้อยก้อยก้อยส้ม
เอาแข่งกับเสียงฝนหน่อยครับนาเล่ก็ซกเล็กใส่เลือดหลายๆร้อยเลือด ใส่เพี้ยใส่ดีวัวแท้ เป็นลูกๆเลยขมๆครับอ่ะ
ว่า
ก็กินกันไปยาวๆนะครับพี่น้องฝนมันตกเสียงดังหน่อยนะครับ แต่ว่าเป็นบรรยากาศ มีอะไร มีลูกเห็บด้วยเหรออืมก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็สู้ๆกันไป นี่บาร์บีคิวโรงเรียนก็เกือบได้ที่นะครับพี่น้องดูนี่แม่หม้อใหม่จะทานไม่ธรรมดาเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ นี่ย่างสับปะรดย่างอะไรกินพี่น้องเอ้ย
อ่าตัวไปครับ ซกเล็กเด้อซกเล็กเด้อพี่น้อง
ซกเล็กสุนารีครับพี่น้องจัดหนักจัดเต็มโอ
ซกเล็ก บ่แม่นลู่นะโรงเรีย้น
ยอืมอันนี้ก็ไม่รู้ก็น้องรู้
ไม่ ไม่ใช่ลู่นะนี่
เราดูโอ้ย
ไม่ใช่ลู่วัวเลยนี่
อืมนะครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวรอชิมพร้อมกันครับซกเล็กสุนารีจัดหนักจัดเต็มเออปลาดอกนี่ของแท้เนาะเนาะนาเล่ดู
จังสี่เลยมันต้องจังสี่เลย
อือหื มเนื้อสดสดสดมากครับ นี่ ของจะทันก็เสร็จแล้ว ของจะทันก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรก้อยมะนาวมาเจ๊จิ๋วมาเด้อเจ๊จิ๋วมามาเด้อมาเด้อมาโอ้ยของยายก็ของยายก็ไม่ธรรมดาครับนี่ก้อยเปรี้ยวๆใส่มะนาว ต้องใช้มือนะครับ มันถึงจะเข้ากันอุ๊ยหอมหอมอุ้ยหอมมะนาวหอมพริกหอมข้าวคั่วใหม่ๆ
ร้อยนาร้อยนา
โอ้ด้วยนะอืมเป็นตาแซ่บครับกินเบอร์ไหนดู
ร้อยนาทั้งสอง
ทำยังไงนี่
อ่าครับพี่น้องนี่ก้อยก้อยมะนาวครับก้อยเนื้อมะนาวน้ำลาย
นะ
น้ำลายมามากอืมน้ำลายมามากก้อยเนื้อมะนาว
อืมผมเบอร์
อืมดูข้าวเหนียวห่อนๆมาเลย
ข้าวเหนียวมัน
ดีหลายผมไม่ต้องออม
โอ้แซ่บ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 ฝนดังหน่อยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรากินข้าวด้วยกันนะครับนี่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องมาดูนี่ซกเล็กนาเล่ครับแล้วนี่ก็เป็นก้อย
ปล่อยมะนาว
ก้อยมะนาวใจทัน สเต็ก อันนี้โหหม้อนี่ได้ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่แล้วก็อันนาเล่หั่นโชว์ให้ FC ได้ดูหน่อยนาเล่ดู
ถือว่าผ่านอยู่ได้นอกกระทะ
เนี่ย ครับ เนื้อสันสันนอกครับ อืมนี่นะครับนี่นะหั่นกินกับน้ำจิ้มแจ่วที่น้องอ้อยทำไว้นะครับ นี่นะว้าโถขมขมๆเพี้ยหัวดีครับนี่โอ้ยแค่นั้นเลยเอามีดลงก็รู้เลยว่ามันนุ่มขนาดไหน ดูครับ
ฉับฉับเลย
แอบ
ฉับ
รู้ว่ามันนุ่มขนาดไหนดูครับป้าเถอะ
อย่างนี้นะ
อืม เอาขออนุญาตใช้มือเลยนะเลย
ได้เลย
ขออนุญาตใช้มือเลย
อยากได้ตะเกียบนี่แหละจังแซ่บ
อืม ตะเกียบที่พ่อกับแม่ให้มา เออเฮ้ย
จะพารณา
น้อยเอากินนะครับ เสียงเสียงฝนดังเลยนะครับ
เนาะ
ไม่เป็นไร
อืม
กินกับบรรยากาศ
กินกับบรรยากาศฝนตกครับ วันดีวันดีอ้าวนุ่มอืม
หวานมาก
ผมตายมาเอาเรื่อง น้ำจิ้มตัวใหม่ ผมได้สุดยอด
อะ
มันเหนียวนะ
พอดีพอดี
ว่ามื้อนี้ฝนตกไล่มาแต่เชียงใหม่เนาะมันก็เมื่อคืนนี่ตกมันคืนนี่ติพี่หมี
อ่าพี่หมีสวัสดีสวัสดีสวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีนะคะพี่หมี
สวัสดีกล้องหน่อยครับพี่หมีเออสวัสดีครับเสียงมันก็จะมีแล้วครับฝนมาแรง
ค่ะ ขอบคุณสปอนเซอร์นะจ้า
เออขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้นะครับพี่หมีจัดหนักจัดเต็มนะคุยกันไปยาวๆพี่น้องเดี๋ยวก็นั่งกินกันไปยาวๆพี่น้องบรรยากาศดีๆฝนมันฝนมันแรงหน่อย
ครับ
ต้มไก่จะสุกละเดี๋ยวตักกินต้มไก่
ค่ะ นี่กลมไก่กับหอมหอม
สุดยอด
ครับ
อื มอู
อะ
้
เอาทำเดี๋ยวก่อนอะไรเนาะไม่มีเนาะ
อ้าวนาเล่องค์ขอลงองค์ขอลงคนละกำสองกำครับป้าน้องอ้อยมาน้องอ้อย
โลกโลกกันก่อยคือโลกอย่างโลกนี้ก็เนาะ
เอาได้ได้นี่ก็ได้นี่ครับซกเล็กนาเล่ครับพี่น้องดู อืมนี่ซกเล็ก
ลุงว่าลุงว่า
ลูกงัว
ค่ะ
เออเอายายท่าน
ในงานขอเป็นก้อยเด้อ
จังใด ก้อยเนาะเออยายท่านมักอันนี้ครับนี่โอ้ยก้อยส้มเนาะยายท่านเนาะครับ
โอ้
เออ
หลากหลายหลากหลายพี่น้อง
อืม
แซ่บก่อยกับแซ่บ
อ่าเถอะอืมโอ้ยฟ้าก็สวยแสงก็สวยเลยนะแสงกำลังสวยๆกินข้าวกันไปยาวๆนะครับ เป็นบรรยากาศของอ่า
วันนี้มีฝนตก
วันฝนตกนะ อากาศก็จะเริ่มลดนะ อากาศเขาบอกลดประมาณสามองศา
ไปสองสามองศา
หนาวแล้วอย่างเงี้ย
อะไรแต่หัวเราะทำไมอะ
มาแล้วครับ ขอองค์ขอลง องค์ขอลงสุนาเลยมาแล้วนะ
ทำยังไง
แม่ใหญ่เลยแหละ
ของนั่นเรื่องสมตายบ่เอาเรื่อง
โอ้ เออพอเห็นลุงเด่น
นี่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 พี่น้องดู นี่
เดี๋ยวนะมันเป็น
ผมผม
กึ่งลูกกึ่งซกเล็กเออขันมาเนี่ยเขาว่าลูก
อืม
ค่ะแซ่บคักโอ้ย
สุดยอด
อ๋อถ่ายเลยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เกณฑ์สวัสดีกล้องให้ให้ FC หน่อย
สวัสดีค่ะ FC ครัวลุงเด่น Family เอ
เออ้
ย
แหม
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น FC
มันมีสติกเกอร์ป่ะ
FC FC พี่เคนคิดถึงเยอะนะ FC เยอะเลยนะเนี่ย
อืมลุงเด่นเอาสติกเกอร์ลงหน่อย
ไหนติ๊กเกอร์ไหนอะ
สติกเกอร์ตรงนั้น พี่เคนสบายดีนะคะ โอ้ยดูหนุ่มเยอะเลยนะ อยากเห็นหน้าน้องฝ้ายเดี๋ยว ยานียานีฮัลโหล
อ่ะ
พี่เคนเป็นไงบ้างโอ้ยทำไมไม่มีสัญญาณเน็ตอ่ะ
ฮะ
ไม่มีเลย
มีอยู่สิ พี่เคนพูดหน่อยสิ
พี่เคนพูดหน่อยสิ แสดงว่าพี่เคนไม่อยากคุยกับน้องฝ้าย
โอ้แสแสดงว่าไอ้สัญญาณนี่มันเกี่ยวกับอายุคนด้วยเนาะ <laughs> สัญญาณนี่มันเกี่ยวกับอายุคนอ่ะเนี่ยนิ่งเลยอะเห็นไหม
เฮ้ยพี่เคนโทรมาละ
สัญญาณดีแหมอ่ะสวัสดีกล้องใหม่อีกทีหนึ่งพี่เคน
สวัสดีค่ะ
FC คิดถึงหลายคนเลยนะ
อะไรกันนักหนา
FC คิดถึงเยอะ FC อันนี้ช่อง Family ช่อง Family
อีขอบคุณค่ะ
อ่า
เอ๋
อ่า
ขาที่เคนมาเป็น
เราเรามาเป็นพระเอกช่องให้หน่อยนะ
อ่าขาที่เคนตอนนี้
เออ
โอ้อยู่ที่นู่นหล่อจังเลยนะคะ อืมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเมื่อไหร่จะมาเชียงราย
ใครเนาะใครเนาะ
สงสัยสิหันไปทางคนนั้น
อ่า
น่ารักจังเลย
พ่อพ่อกินให้หน่อย
โอ้ย
ลอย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 
โอ้ดาวัน
ไม่ต้องไม่ต้องดูเยอะ ถ้าอยากเห็นก็มา มาดูถึงเชียงราย
ฮะ
อ๋ออีกสองปี อีกสองปีเดี๋ยวพี่เคนรอเงินเดือนออก
เงินเงินอะไร เงินสวเหรอคะ
สว
อีกสองปีสิเห็นยายทันบ่ล่ะฮะอีกสองปีจะเห็นยายทันไหม
เอายายทันจะไปอยู่ไหนล่ะ
จะได้เจอกันไหม
สำหรับ FC หลาย ๆ คนที่คิดถึงพี่เคนนะครับวันนี้ดูในช่องลุงเด่นไอ้ลุงเด่น Family ได้เลย
ได้ค่ะพี่
เดี๋ยวเดือนหน้าเดือนหน้ามีนาจะไปครับ พี่เคนมาตกปลาหมึกกันไหมที่ที่บางสะพานน้อยอ่ะพี่เคนนั่งอะไรนั่งอะไรก็ได้มาลงที่บางสะพานน้อยแล้วผมตอนขากลับผมไปส่งที่ภูเก็ตอะไรนะ
โอ้
เดี๋ยว
ยก็ถือว่ามีอย่าง
ผมจะไปเดือนไม่ไม่พอก่อนผมจะไปเดือนมีนาพี่เคนเดินตั้งแต่พรุ่งนี้เลยนะแล้วก็เดือนมีนาเราจะไปเจอกันที่บางสะพานน้อย
จักอย่าง เดินตาม
เดินเดินทุดงมาเรื่อยๆเดินทุดงมาเรื่อย
โอ้ยน้อง
ๆแล้วเราไปเจอกันที่บางสะพานน้อย ไม่ผมว่าพี่เคนนั่งว่ายน้ำมาก็ได้นะพี่เคนนะว่ายจากภูเก็ตมามันก็ไม่ไกลนะพี่พี่ไผ่เขาบอกว่าเดี๋ยว อยากให้โรงเรียนไปถ่ายคลิปตอนเดือนมีนานี่ปลาหมึกจะเยอะ
อืม
เออเขาก็เลยว่าเดี๋ยวจะให้พี่เคนพี่เคนขึ้นมาหาผมที่บางสะพานน้อยผมมีนาผมจะลงไป แล้วก็เอ่อพอจากบางสะพานน้อยเสร็จผมก็จะไปไปส่งพี่เคนถึงภูเก็ตไงผมก็ไปกระบี่ต่ออะไรอย่างเงี้ย
ที่สุราษฎร์เหรอคะ ใช่ไหมบางสะพานน้อย
อ่า เดือนเดือนหน้า
เดือนหน้าเดือนหน้า
กุมภามีนามีนาเขาบอกมีนาก่อนถึงเมษาปั๊บปลาหมึกจะเยอะ แกบอกหามออกอ่ะ
บ่ต้องถึงสองปีรอฉีดวัคซีนครบทุกคนแล้ว
สวัสดีแอนเอ่อสวัสดีปีใหม่ไปวสัตว์อัน Happy Birthday กันปะนี่
เออว่าแล้ว โอ้ยฉีด
เข็มสี่เลยเหรอ
มาได้เลย อันนี้กำลังสองกำลังสองเข็มเข็มที่สอง
พี่เคนพี่เคนรู้ไหมว่า
เมื่อวานนี้เอง
ว่า FC อ่ะคิดถึงพี่เคนมากเลย
แต่ถ้าอีกอีกสองปีเนี่ยไม่ไหวนะ ไม่ไหวไม่ไหวหรอกผมดูแล้ว
ผมยังไหวอยู่ ลุงเด่นไม่ไหวแล้ว ลุงเด่นจะไปก่อนแล้ว อ่ะคุยกับตาเล่หน่อย คุยกับยายผันหน่อย
เออ ครับครับ
คุยกับยายผันแล้วใช่ไหม
ครับผมว่าไงลาวลาวลาวเตรียมพร้อมนะผม
บรรยากาศเก็บเก็บบรรยากาศให้ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ
จ้า
เตรียมทริปไปลาวเต็มที่แล้วตอนนี้
ก็ ก่อนจะปิดคลิปเนาะก่อนจะปิดคลิปเราก็คุยกันกับพี่เคนนะครับ
ฮะ
นัดนัดนัดเคลียร์กันอยู่
คณะเคลียร์กันเยอะ
ผมเหรอ ขาวเหรอ
นั่นเลขขาว
ตายแล้วไม่มีคนดำสักคนแล้วในประเทศไทยเนี่ยนั่นเรียกขาว
นั่นเลขขาว
เบิดแนวส้มแล้ว
อ๋อ
โอเค คลิปนี้เราก็จะเดี๋ยว
จ้า ก็ไปแล้วนะครับพี่น้องวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆ FC ที่เข้ามา
อ๋อ โอ้
จ้
ติดตามนะขอบคุณพี่หมีที่เอาของกินแซ่บๆมาให้เรากินเนาะ
ขอให้สมพรปากนะพี่พี่เอพี่เคน
ค่ะ
เดี๋ยว
ตอนนี้
EP หน้าเราติดตามพี่หมีจะมาเที่ยวเชียงราย
เตรียมฟิตร่างกายจะไป
นะครับ
อ่า
ถ้ามีโอกาสได้เจอพี่เคนอีก
เที่ยวอะไรแดนสารวันแถนอะไรแถวอะไรนั่น
เดี๋ยวเราเจอพี่เคใน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เคนปิดคลิปไปนะ
เต็มที่เลยตอนนี้
พี่เคนพี่เคนปิดคลิปให้หน่อยเออพี่เคนให้พี่เคนให้พี่เคนปิดคลิปให้หน่อยปิดคลิปให้หน่อยพี่เคน
ครับผมครับผม
<laughs> ลืมแล้วเนี่ย ไม่มาปีสองปีนี่ลืมแล้วป่ะนี่
ปิดคลิปให้หน่อยฝากช่องลุงเด่น Family ให้หน่อย
เร็วๆพระเอกในช่อง
จะปิดคลิปแล้วเนี่ย
อ๋
ครั
เย้
อ
บ
ขอบคุณมากมากๆค่ะ
ขอบคุณ thank you หลาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณพี่เคนนะคะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย จ้า
จ้า ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย ไปละ เดี๋ยวคุยกับพี่เคนต่อ
ค่ะ โอเค อ่ะบ๊ายบายพี่อ้อยนะคะขอบคุณพี่อ้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหารักกันอยู่
ขอบคุณพี่จิ๋วแม่ครัว ขอบคุณยายติ ขอบคุณตาเล่
ๆอืมครับผม
พระเอกในช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่
อะไร
ขอบคุณ
จ้า
อาม่าด้วยค่ะ
เอามา
วันนี้ค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้ะคลิปนี้น้องฝ่ายกับ
ไปเราพี่เคนเรามาดูเฟซเฟซผมวันนี้ก่อน
ครอบครัวขอตัวไปก่อนนะจ้า บ๊ายบาย
เราไปดูเฟซผม.